ทุกคนยังจำเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทหารปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบบนเทือกเขาช้างเผือกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้หรือไม่ ที่เป็นเหตุทำให้อาสาสมัครทหารพรานอนุศักดิ์ อำรอด สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เสียชีวิตจากการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบบนเทือกเขาช้างเผือกในพื้นที่บ้านไอกอตหมู่ที่ สาม ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส และเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ก่อความไม่สงบโดนเจ้าหน้าที่วิสามัญเสียชีวิตไปสี่ราย สองในสี่คนร้ายที่เสียชีวิตนั้นเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชัดเจนที่ได้ร่วมกันบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้เวลาจะผ่านไป แปด ปีแล้วที่เราสูญเสียเขาไป อาสาสมัครทหารพรานอนุศักดิ์ อำรอด เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความเสียสละทุ่มเทอย่างแท้จริงเมื่อเผชิญหน้ากับอันตรายเขาได้แสดงให้เราเห็นถึงความกล้าหาญด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเสียสละรักชาติและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้อื่นและเขาได้รับเหรียญกล้าหาญจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพื่อเป็นเกียรติแก่ความเสียสละและความกล้าหาญของอาสาสมัครทหารพรานอนุศักดิ์ อำรอดการเสียชีวิตของเขายังคงเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวเพื่อนร่วมงานและประชาชนแต่เราจะจดจำและขอบคุณเขาตลอดไปความกล้าหาญของเขานั้นจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีและปกป้องสิ่งที่เรารักสืบไป
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง
เหรียญกล้าหาญ
ถ้ายัง
ให้เองอ่ะได้แล้ว ให้ครอบครัว เองจะเป็นปูชนียบุคคลของกรมทหารพรานที่สี่
ใครจะถ่ายรูป ครับ กำลังพลร้อยสามนะครับที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ครับ
ไป นะ
คนดีไม่มี วันตาย